สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสี่โมงสามสิบห้าครับ บอดี้อันนี้เป็นบอดี้ที่สวยมากลายไม้สวยมากนะครับ ผมเก็บไว้กับผม อย่างต่ำต้องมี เจ็ด ปีถึง สิบ ปีขึ้นครับ ตั้งแต่สมัยผมอยู่กรุงเทพนะครับ ได้บอดี้นี้มาจากเพื่อนๆนักโมนะครับ สมัยก่อนผมโมกีตาร์เขาโมเยอะมากครับ โมและซ่อมเกินเกินห้าร้อยตัวนะครับ เพราะว่าผมซ่อมส่งให้ร้านด้วยนะครับ สมัยก่อนนะครับ แต่ขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อร้านนะครับ บอดี้ที่ผมซื้อเก็บไว้ นะครับ แล้วก็ขัดสีก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คาทิ้งไว้อย่างนี้ครับ ขออนุญาต ไม่ระบุลายไม้นะครับ ว่าเป็นไม้อะไร เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีดราม่าอีก เรื่องลายไม้นี่เบื่อมากครับ สมัยตอนที่โมก็เบื่อมาก ลายไม้ก้นหอยใหญ่ๆชัดๆอย่างนี้นะครับ โดยปกติทั่วไปก็น่าจะเป็นไม้แอดนะครับ หรือไม่งั้นก็จะเป็น alder เท่านั้นเองนะครับ แต่ alder ก็ไม่น่าจะลายใหญ่ แต่เดี๋ยวก็จะมีข้อถกเถียงเหมือนไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกันนะครับ ให้ท่านทราบว่าเป็นไม้แท้แล้วกันครับ แล้วลายไม้จัดมาก นะครับ ผมถึงเก็บไว้นะครับ เดิมเป็นสีนี้ครับ เป็นสีออกเขียวๆ sunbud อะไรเงี้ยเราจะขัด คือตั้งใจว่าจะขัดลายไม้ออกให้หมด แล้วก็จะพ่นจะทา shellac ทาไม้ที่ออกเป็นอมแดงนะครับ อมแดงเหมือนกับวอตเบิร์นนูโน่ นะครับ อมแดงแล้วก็เคลือบด้านนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำสักที หรือใช้ ครีมกีวีนะครับ ที่ทารองเท้าสีดำเนี่ยแค่ทาลงไปจะเห็นเสี้ยนไม้แอดเนี่ยลึกเลย ไม้แอดหรือไม้อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ขอขออนุญาตไม่ระบุไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีดราม่านะครับ ก้นหอยมันจะชัดมากพอเวลาเราใช้พวกครีมพวกนั้นนะครับ นี่ครับก้นหอยมันลึกแบบนี้เลย สวยมากนะครับ ด้านในเนี่ยก็ยังเห็นลายไม้เลื้อยเข้าไปเลยนะครับ ผมแถมหย่องนี้ให้ไปเลยนะครับ มันเป็นบอดี้ที่มีหย่องสองเสานะครับ ก็จะให้หย่องนี้ไปด้วยนะครับ แถมเลยนะครับ ซื้อบอดี้ได้หย่องไปเลยนะครับ หย่องนี้ผมก็ซื้อมาประมาณ น่าจะห้าร้อยหรือหกร้อยบาทนะครับ มี saddle ที่เปลี่ยนใหม่มาตัวหนึ่งนะครับ แถมให้ไปเลยครับ เห็นลายไม้ด้านในไหมครับ มันเลื้อยเข้าไปยันด้านในเลยครับ แล้วก็นี่เขาบุฟอยล์ไว้นะครับ ด้านนี้ขัดสีเป็นลายไม้แล้วนะครับ ก้นหอยลึกมากนะ แค่เราเอา shellac ทาไม้ลงไปเนี่ย หรือว่ากีวีขัดรองเท้าเนี่ย มันจะเห็นก้นหอยชัดๆลึกลึกลงไปเลยครับ จับดูนี่สะดุดเลย บางคนเขาเอาไปยิงทรายนะ ยิงทรายสวยมากครับ มันจะลึกมากเลยเขาเนี้ย ไล่ดูลายไม้ที่ขัดแล้วนะครับ ตรงนั้นยังไม่ได้ขัด เดี๋ยวให้ดูนะครับ บอดี้มันใช้กับคอ ห้าจุดห้า ก็ได้ ห้าจุดหก ก็ได้โมเอานะครับ แล้วแต่ถนัดเลยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู นะครับ มีเสาหย่องให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างก็ยังลายไม้เลื้อยเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นลายไม้เลื้อยทั้งตัวครับ บอดี้ตัวเนี้ย ลายไม้เลื้อยทั่วมาครับ ถ้าขัดสีออกนี่เห็นลายไม้เลย นะฮะ เห็นชัดเลยนะครับ ลายไม้มันเลื้อยเลย นะครับ ตรงนี้ก็พอเห็นนะครับลายไม้พอเห็นนะครับ น่าจะเลื้อยทั้งตัวนะครับเนี่ยน่าจะขัดสีออกให้หมดนะครับสวยเลย นะครับ แล้วก็อ่านี่ก็เห็นลายไม้อีกครับ ตรงซอกสีตรงนี้ก็ยังเห็นลายไม้อีกแล้วครับ ถ้าเราคาดเนี่ยตรงคอนี้ก็เห็นลายไม้อีกครับ นะครับเราจะเห็นลายไม้ทั่วไปหมดเลยนะครับ มันอยู่ใต้สีนะครับ นะครับลายไม้เราขัดออกได้เลยเห็นจะเห็นลายไม้หมดเลยนะครับ สวยมากตั้งใจว่าก็ไม่ได้ทำนะครับทิ้งไว้ เจ็ดถึงแปด ปีตั้งแต่สมัยอยู่ที่ กรุงเทพนะครับตอนนั้นคุณแม่ผมก็ยังอยู่ด้วย พอมองไปเห็นไปก็เออนึกถึงคุณแม่นะครับตอนนี้คุณแม่ไม่ได้อยู่กับผมแล้ว ด้านหลังก็ยังขัดไม่เสร็จนะครับก็ลายไม้สวยงามมากเช่นกันครับนี่ลายไม้นะครับ หายากแล้วครับไม้ที่จะออกลายไม้ขนาดนี้มันจะไม่ค่อยมีละลายไม้มันใหญ่ด้วยก้นหอยมันใหญ่ด้วยด้านหน้าเห็นไหมครับ เสียงดีนะครับก้นหอยใหญ่ๆอย่างนั้นนะ นี่เอาไปขัดต่อเอานะครับ ลายไม้ท่วงตัวครับ เดี๋ยวผมกดให้กล้องมันชัดอีกหน่อยโอเคลายไม้ทั่วทั้งตัวเลยครับ เนี่ยครับไปขัดเอาอีกหน่อยนึงนะครับ มีแถมเพจกับน็อตให้นะครับไปหาสปริงใส่เอานะครับ นี่ครับลายไม้เลื้อยยัน body นะครับ อาจจะไม่เห็นในนี้ไม่ได้ยิงแฟลชนะ ครับ body ไม้แท้นะครับไม่หนักมากนะครับ ไม่หนักมากนะครับ ก้นหอยใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับตรงนี้ แถมหย่องให้ไปนะครับ หย่องสองเสาใส่ไปก็สวยเลย เอาล่ะผมมีคอเฟนเอ่อผมมีคอทรง Fender หัวโตที่ขนาด ห้าจุดหก เซนติเมตรนะครับ ถ้าเราเอาคอ Fender ใส่เข้าไปเนี่ยเออถ้าเราเอาคอ Strat ใส่เข้าไปเนี่ย ในขนาดที่เป็น ห้าจุดหก เนี่ยครับ มันจะฟิตไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะใส่คอได้ทั้งได้ทั้ง ห้าจุดห้า และ ห้าจุดหก นะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะ set up ยังไงถ้าเกิด ห้าจุดห้า แล้ว Fender มันตก ขอบก็ต้องใช้คอ ห้าจุดหก นะครับมันขึ้นอยู่กับเราใส่สายลองใส่สายดูก่อน ใส่สายหกกับสายหนึ่งขึ้นไปก่อนเดี๋ยวผมจะเอาคอ ห้าจุดหก ใส่ให้ดูนะครับจะเห็นว่ามันฟิตแบบ ไปเยอะเลยนะครับ ใส่มือเดียวไม่น่าลงได้ครับอาจจะเมื่อกี้ลองใส่แล้วนะครับกดลงไปได้เลยนะครับ ห้าจุดหก สามารถใส่ได้เดี๋ยวขออนุญาต ผมจับมือถือไว้มือหนึ่งครับ มันจะกดยากโอเค ถ้าใส่ ห้าจุดหก เนี่ยครับแน่นไปเยอะเลยแล้วไม่ต้องแทบจะไม่ต้องขันน็อตเลยนะครับ ห้าจุดหก สวยเลยนะครับก็จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากใส่ ห้าจุดห้า ใส่คอ Strat หัวโตแล้วสวยมากเลยนะ ถ้าเราอยากได้ได้คอ เดี๋ยวคอนี้ก็ขายนะครับใครสนใจเดี๋ยวตามดูคลิปของคอนะครับ ถ้าเราอยากได้หลวมหน่อยนะครับก็โมเป็น ห้าจุดห้า ครึ่งก็ได้ครับหรือ ห้าจุดห้า ก็ได้นะครับแต่ ห้าจุดหก จะเห็นได้ว่าใส่แล้วพอดีครับอย่างนี้นะฮะ ครับแน่นเลยครับ นะครับ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเราอยากใส่คอ ห้าจุดห้า ล่ะได้ไหมไม่ยากครับขาโมก็แค่ใส่สายหนึ่งกับสายหกขึงขึ้นไปที่ที่ลูกบิดนะครับใส่ลูกบิดไว้ นะครับแล้วก็ลองดูว่ามันตกขอบคอไหมปรับคอหักคอตะไบไถคอได้ไหมมันทำได้หมดนะครับ คือวิชาโมเนี่ยเราโมเก็บไว้ก็ดีเราเป็นช่างเวลาเราไป เล่นดนตรีที่ไหนเกิดกีตาร์เราพังหรือมีอะไรเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถซ่อมได้เลยไม่ต้องไปวิ่งหาร้านช่างเกิดเราไปเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัดอะไรเงี้ย กีตาร์มันพังขึ้นมาเนี่ยผมพกหัวแรงไปเสมอผมพกใส่แจ็คสำรองไปเสมอ สิ่งที่ต้องเตรียมไปคือตะกั่วหัวอ่าตะกั่วอะไรพวกนี้ผมเอาเอาไปตลอด นะครับมันแก้ปัญหาฉุกเฉินได้นะครับ เอาละครับราคาทุกอย่างอยู่ในโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจรับไปดูแลต่อผมว่าสวยครับไม่หนักมากด้วย อ๋อเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูดีกว่า นะเดินเดินตามผมมาครับ <laughs> เอาให้มันชัวร์ไปเลยเดี๋ยวมันจะมีคำถามมาเรื่อยๆละ หนักกี่โลครับอันนู้นครับอันนี้ครับ เอาละชั่งให้ดูไปเลย น้ำหนัก body รวมหย่องนะครับน้ำหนัก body รวมหย่องก็ สองโลเองสบายเลย นะครับรวมคอรวมอะไรแล้วก็พอดีเลยครับ match เลย เราตั้งเลขตรงนี้นะครับปังเฉพาะ body กับหย่องรวมกันสองกิโลครับ กำลังดีเดี๋ยวรวมปิกอัพรวมอะไรด้วยโอ้โหน้ำหนักพอดีเลยสวยงาม ขอบพระคุณมากครับ